กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยอาจารย์ชอบมากเลยที่จะกินอาหารผัดหรือว่าอาหารต้มหรือว่าอาหารทอด
ผัดต้มทอด
ผมจะไม่พูดถึงแกงเพราะแกงกับต้มน่าจะเดียวกัน
อะฮะ
ฮะ
ต้ม
ผมชอบทอดอาจารย์ อะไรก็ตามที่ทอดนะผมว่ามันอร่อยอร่อยแล้วก็พอทอดแล้วเข้ามาทำกับอย่างอื่นที่กินด้วยเนี่ยอย่างเช่นว่าทอดแล้วกินกับยำหรือทอดแล้วจิ้มน้ำปลาพริกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบมากนี่ไม่นานมานี้เพิ่งจะไปเดินตลาดเขาเป็นตลาดขายแบบเขามีไม่รู้ว่า
<chuckles>
connection ดีหรือว่าเขามีแพปลามีอะไรเป็นของตนเองนะฮะเขาจะขนข้าวของอาหารทะเลเนี่ยมาขายกันอยู่กลางกรุงเทพแล้วโอ้โหถูกมากอาจารย์ ถูกแบบถูกชนิดโอเวอร์ แล้วของเขาก็ดีซะด้วยนะคือเรามีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะของถูกอ่ะมันจะให้เป็นของดีไปซะเสมอไปมันก็ยากยิ่งเป็นของทะเลเนี่ยมันคงจะพร้อมเสียแล้วอ่ะ
อืม อะฮะ อือฮึๆใช่ๆ
ถึงจะมาทำถูกได้ ปรากฏไม่ใช่เลยอย่างล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อเป็นจระเม็ดดำซึ่งปกติปลาปลาขนาดขนาดของมันอ่ะคือตัวนั้นอ่ะเก้าขีด
อือฮึ อือฮึ
คือเกือบจะหนึ่งโลอยู่แล้วนะครับตัวเดียวเนี่ย
อือฮึ อืม
แล้วถ้าไปในร้านค้าที่ทำสำเร็จแล้วเรียบร้อยเอามาทอดมาอะไรก็ตามทีเนี่ยมันอย่างน้อยสุดเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่
อืม
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้คือโดยทั่วไปที่เราจะมันมันราคากลางนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันเนี้ยซื้อมาได้ไม่ถึงสองร้อยบาทและทำให้ด้วย
อืม
<laughs> ลงไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็เลยลองกินด้วยความแบบว่าเผื่อใจไว้ก่อนแล้วว่ามันคงจะต้องไม่สดไม่ดีเอ้ยมันก็สดปกติธรรมดามากก็เลยเออเขาเป็นเป็นร้านที่ต้องมีแพเป็นของตัวเองอ่ะแล้วใช้แค่การขนส่งเท่านั้นหรือไงสักอย่างเนี่ยที่ทำให้สามารถทำข้าวของต่างๆนานาได้ราคาถูกขนาดนี้นะครับหรือเอออันนี้คือพูดในกรณีทอดนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ในกรณีอบนึ่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเขาทำเนี่ยเขาคิดค่าทำอยู่ยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่เกินห้าสิบบาทต่อเมนูแล้วแต่ความยากง่ายแล้วก็เวลาที่ใช้นะฮะ
อืม อือฮึ
แต่ออกมาได้ของใหม่ได้ของสดตลอดเลยอ่ะซึ่งนั่นทำให้ผมติดรสชาติของการทอดตรงที่ว่าหนึ่งคือมันมันควบแน่นอะไรก็ตามที่เอาไปทอดเนี่ยมันจะควบแน่น
อาค่ะๆ
เข้านะครับแล้วรสชาติมันอ่ะจะ concentrate เข้าด้วยตัวของมันเองโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นคือรสชาติมันจะเข้มข้นขึ้น
อา เป็นรสของตัวมันเองด้วยอะฮะ
ใช่อันเนี้ยทำให้ชอบทีนี้ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่อาจารย์ชอบต้มเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ
สาเหตุที่ชอบต้ม เพราะเนื่องจากว่ามี เอ่อ ต้ม เมื่อกี้คุณโกมุทก็พูดแล้วบอกว่า มันรวมถึงต้มถึงแกงนะคะ การที่เรามีการต้มหรือมีการแกงเนี่ย ทำให้เรามีองค์ประกอบอื่น ๆ ที่กินควบคู่ไปกับตัวนั้นเลย
อ๋อ ก็คือรสชาติอาจจะอยู่ในพริกแกงหรือว่าเครื่องต้มไปแล้ว
ใช่
แล้วก็ในการต้มมันไม่ได้ต้มน้ำเฉยๆ มันต้มอย่างอื่นด้วย
ค่ะ ใช่
ก็มีต้มผักต้มเอ่อเนื้อสัตว์โปรตีนอืม
มันก็มีองค์ประกอบใช่มี น มีพริกแกง มีกะทิ หรือไม่ถ้าเป็นพวกน้ำใสมันก็จะมี
อืม
ท เอ่อการปรุงรสมีผักอะไรเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว
ต้องมีผักมีอ่า ครับ
คือเบ็ดเสร็จสำเร็จรูปกินได้เลย
อ๋อนะครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นต้มเฉย ๆ อะ
ฮะ
ก็กินเล่นได้
กินเล่นก็ได้กินจริงก็ได้
ใช่
โอ้ยแต่อาจารย์ผมก็สามารถจะกินทอดให้มันกินเล่นก็ได้ กินจริงก็ได้นะครับ เพราะว่า
<laughs>
เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจาระเม็ดทอดเมื่อสักครู่นี้นะฮะอันนั้นมันตัวใหญ่เลยแล้วก็คือกินคนเดียวยังไม่หมดตัวมันใหญ่จริงๆนะฮะ
อืม
แต่ผมยังซื้อกลับเอามาใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยคือปลาอินทรีสด
อื้อฮือ
ทอด ซึ่งปลาอินทรีเขาจะคือตัวปลาอินทรีมันจะตัวใหญ่
ใช่อา
เขาจะต้องหั่นมาเป็นท่อนๆ
ค่ะ
คุณผู้ฟังลองนึกภาพปลาเค็มอะ
อืม
ซึ่งอันนั้นอะคือท่อนที่ถูกเอาไปทำไปปรุงจนกระทั่งมันหดลงมาเหลือแค่นั้นแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นมันต้องชิ้นใหญ่กว่านั้น
ใช่ ๆ
<laughs> แล้วปลาอินทรีที่เป็นอินทรีสดแล้วเอาไปทอดโดยที่แล้วแต่บางคนก็ทอดเฉยๆกินกับยำมะม่วงบางคนก็ทอดราดน้ำปลาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะผมมาเป็นอินทรีทอดน้ำปลาอาจารย์อร่อยมาก
อือฮึ <chuckles>
แปลกจังเลยอ่ะปลาอินทรีเนี่ยแปลกๆนะ
ใช่ อืม
ทำเค็มก็อร่อยอร่อยนะเพราะว่าเนื้อมันไม่ไม่ไม่เละนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วกินสดเนี่ยก็อร่อยมากเลยทำไมมันถึงไม่เป็นปลาเศรษฐกิจโด่งดังเท่ากับพวกแซลมอนแซลมอนก็ไม่รู้นะไม่รู้มีใครเขาทำเอาปลาอินทรีมาทำเป็นพวกซาซิมิเขามันทำได้ไหมอาจารย์หรือไม่ได้
ไม่น่าจะได้นะ
อืมเพราะถ้าได้มันต้องดังแล้วเนาะ
มันอาจจะมีกลิ่นเออ
เออใช่อร่อยอร่อยมากเลยคือความปรุงอาหารของวิธีการปรุงอาหารของไทยเราเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีเยอะนะมันก็มีแค่นี้คือ
อือฮึ
ทำเป็นผัดทำเป็นทอดแล้วก็ทำเป็นเป็นต้มเป็นแกง
ค่ะต้มผัด
เท่านี้
แกง ทอด
ใช่ครับพวกตุ๋นพวกนึ่งเนี่ยมาจากจีนเนาะ
ค่ะ
แล้ววิธีการต่างๆของของจีนที่เกี่ยวกับการตุ๋นการนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะมาจากความสดความใหม่ของอาหารด้วยเพราะถ้าหากว่าไม่ได้ของดีจริงๆนะเอามานึ่งเอามาตุ๋นนี่กินไม่ได้เลยนะ
อืม
มันเริ่มต้นจากกลิ่นเลยอะถ้าของไม่สดจริงเอาไปนึ่งหรือเอาไปตุ๋นนี่กลิ่นมันจะฟ้องทันทีเลยว่าเธอกินไม่ได้
<chuckles> ไม่อร่อยแล้ว
<laughs> ยังไม่ต้องพูด
ไม่สดแล
ไม่ต้องพูดถึงรส้ชาตินะฮะวันนี้มันเป็นแม้กระทั่งนะคุณผู้ฟังอาจจะเถียงอยู่ในใจหรือเถียงออกมาดังๆใส่วิทยุ
ว อืม
<laughs> ว่าก็อย่าไปกินเนื้อสัตว์สิผักตุ๋นอะไรก็มีผักนึ่งก็มีถ้ามันไม่สดจริงถ้ามันเป็นของค้างแล้วนะมันก็ฟ้องมันฟ้องทั้งสีสันรูปร่างของมันด้วยนะครับแล้วก็ฟ้องถึงกลิ่นด้วยหรือวิธีการตุ๋นการนึ่งเนี่ยที่บอกว่ามาจากจะน่าจะมาจากจีนเพราะว่าทรัพยากรของจีนเนี่ยเยอะ
อืม พื้นที่เขาเยอะประชากรเยอะทรัพยากรก็เยอะ
ใช่ เยอะกว่าบ้านเราเยอะมากเลยนะ <laughs> ใช่
หลาย
แล้ว
หลายร้อยเท่าเลยค่ะ
ภูมิอากาศของเขาอะมันหลากหลายด้วย เขามีทั้งที่ร้อนจัด มีทั้งที่ชุ่มชื้นเหมือนบ้านเรานะครับ แล้วก็มีทั้งที่หนาวจัดเย็นจัด เพราะฉะนั้น
อือฮึ
ทรัพยากรเขาหลากหลายมาก ก็เลยทำให้เขาสามารถจะเลือกในทำในวิธีการนึ่งการตุ๋นเนี่ยผมว่าทำได้
ค่ะ
ทำทำได้จนทำทำเด่นด้วย <laughs> แค่ทำได้เฉยทำได้จึงกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลยด้วย
แล้วเขาก็มีพืชพันธุ์หมดทุกชนิด
ใช่ฮะ
ที่พยายามเข้าไปปลูก ซึ่งตอนนี้เราก็กลัวกันนะเรื่องของทุเรียน
ครับ
ซึ่งเขาก็ปลูกทุเรียนได้แล้วนะคะ
อา
แล้วเขาก็มีมะพร้าว
ครับ
เหมือนบ้านเราเลยรวมถึงเขาบอกเนี่ยแหละคือพัทยาเมืองจีน
เหมือน อา มีด้วย
มีด้วยค่ะ
<laughs> เขาก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ รากเหง้าความหนักแน่นของศิลปวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ที่ original นะครับที่ดั้งเดิมนะครับ ถึงว่าจะมีการทำเลียนแบบอย่างไรก็ตามเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าของเลียนของเลียนแบบ <laughs> นะครับสำหรับเมนูที่เราจะนำเสนอกันวันนี้และชวนคุณผู้ฟังมาลองทำขายเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเป็นของเลียนแบบอย่างไร ใครเลียนแบบใคร เพราะว่ามันผสานผสมจนกลมกลืนอย่างแท้จริงเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เป็นเมนูโบราณ ปกติเนี่ยเวลาอาจารย์บอกว่านี่เป็นของเก่าแล้วอาจารย์มักจะนะครับ ขออนุญาตอาจารย์นะ
ได้
อาจารย์มักจะใช้การเทียบเคียงกับตำรับตำราย้อนไปที่พระวิมาดาเธอบ้าง
อะฮะ
แม่ครัวหัวป่าบ้าง
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นคุณย่าเนื่อง
ค่ะ
นะฮะซึ่งทั้งหลายทั้งมวลนั้นจะวนๆกันอยู่ที่รัชกาลที่ห้า
ค่ะ
แต่ขอโทษทีเถอะวันนี้อาจารย์บอกว่าอ
มาไกลค่ะ
ขอ ทะลุเลยไปกว่านั้นอีก
<chuckles> วันนี้มาไกลค่ะ
วันนี้เมนูของเราชื่อว่า
แกงร้อนค่ะ
ข้าวแดงแกงร้อนเนี่ยแหละจ๊ะ
ใช่ค่ะ ข้าวแดงแกงร้อนนี่แหละ
วัยรุ่นตอนปลายทั้งหลายจะคุ้นกับวลีนี้นะฮะคือข้าวแดงแกงร้อน ซึ่งมันจะหมายรวมไปถึงการที่ให้รู้จักกตัญญูรู้คุณใครที่เป็นผู้ที่เขาเกื้อหนุนเป็นผู้ที่อบรมเลี้ยงด
อืม ให้คิดถึงข้าวแดงูแกงร้อนบ้างนะ
อ่าแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งตัวข้าวแดงและแกงร้อนเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ
ใช่ค่ะ
ผมรู้จักแต่คำว่าข้าวแดงว่ามันคือข้าวสมัยก่อนนี้มันไม่ได้ขัดสี
ค่ะ
มันก็จะไปออกมาเป็นเนี่ยเป็นสมัยนี้เขาเรียกกันว่าข้าวข้าวกล้องนะอาจารย์ข้าว
มีข้าวกล้อง
เอ่อข้าวที่
ตอนนี้มีข้าวหลายสีเลยค่ะ <chuckles>
อืมข้าวที่ไม่ได้ผ่านการกระบวนการขัดสีให้เป็นให้เป็นสีขาวให้เป็นข้าวขาว ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขากินข้าวแดงกันโดยทั่วไป
ค่ะ
มันได้วิตามินเป็นอย่างดี แล้วพอมาต่อมาเนี่ยมีการขัดสีเป็นสีขาว แล้วก็มีความนิยมว่าโอ้ยต้องคนดีคนรวยทั้งหลายแหล่ต้องกินข้าวขาวเนี่ย
พอไปขัดแล้วมันนุ่มกว่าไงคะ
มันนุ่มกว่าด้วยแล้วก็พวกสารอาหารทั้งหลายมันก็หายไป
อือ
ข้าวแดงเนี่ยก็เลยไปได้รับความนิยมกันในสถานในเรือนจำ <laughs> แล้วก็
เพราะเป็นของถูก
ว่าเป็นของถูกปรากฏว่า คนกินของถูกแล้วแข็งแรงดีกันหมดเลยนะครับ ข้าวแดงเนี่ยรู้จักแบบนี้ ส่วนแกงร้อนเนี่ยไปรู้จักว่ามันคือแกงที่มันทำใหม่ๆร้อนๆ เพิ่งจะรู้จากอาจารย์วันนี้เองนะครับว่าแกงร้อนเนี่ยเป็นชื่อเมนูจริงๆเลย
อือฮึ ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่การขยาย มันไม่ได้ลักษณะนาม <laughs> ไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่แกงที่ทำมาร้อนๆ แต่มันคือแกงร้อน เหมือนแกงเลียง เหมือนแกงป่าแบบนี้นะฮะ มันคือแกงร้อนอย่างนี้
ใช่ค่ะ คือมันเป็นชื่อของแกงชนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นแกงกะทิด้วย
มันก็ยิ่งจะร้อนใหญ่ เพราะกะทิมันอมความร้อน
ค่ะ เป็นแกงกะทิที่ เอ่อ เป็นสีขาวนวล
อุ้ย ก็สวยๆ ก็เหมือนกับต้มข่า
ๆ ใช่ค่ะ สไตล์นั้น
ครับ
อ่า รสชาตินี่ก็จะเค็มๆหวานๆ หวานปลายๆ
อ่า
เค็มนำ
มันจะกินเพลินๆ
ทานเล่นได้
ฮะ
อ่า มีเส้นด้วยคือ
อ๋อมีเส้นด้วย
ใช่ค่ะเส้นที่ใช้คือวุ้นเส้น
ครับ โอ้ มันก็ยิ่งแบบลื่นคอใหญ่เลย ยกเว้นห้ามกินตอนร้อน
เอ่อ ถึงได้ชื่อว่าเป็นแกงร้อนเนี่ยค่ะ
ซูดเข้าไปตอนร้อนเนี่ย วุ้นเส้นมันอมความร้อนมากนะครับ แล้วตัวกะทิเนี่ยพอไปผสมอยู่ในน้ำปุ๊บเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้จุดเดือดมันสูงขึ้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
อือฮึ
มันก็จะยิ่งร้อนหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ โอ้โห แกงร้อนนี่ มันขาดอย่างเดียวขาดเผ็ด ถ้า
เออ ใช่ ไม่เผ็ด
ถ้าเผ็ดเข้าไปด้วยนี่แกงร้อนกินไม่ไหวเลยนะ
<chuckles> เออ เอ่อ แกงร้อนเนี่ยใช้วุ้นเส้น
<laughs> ครับ
พอใช้วุ้นเส้นปั๊บเนี่ย จึงเป็นที่มาของคนโบราณจะเรียกวุ้นเส้นว่าเส้นแกงร้อน
แสดงว่าตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงในช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยแกงร้อนถูกทำอยู่เป็นประจำแล้วได้รับความนิยมมาก จนจนคนไปเรียกเส้นที่ใช้ทำตัวเนี้ยว่าเส้นแกงร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ เพราะฉะนั้นอย่างที่บ้านเนี่ยนะคะ คุณย่าไปซื้อของในตลาด ไปถึงตลาดก็บอกว่าซื้อเส้นแกงร้อน
อืม เป็นอันรู้กันว่ามันคือเส้นวุ้นเส้นนี้เอง
แล้วค่ะ แม่ค้าก็หยิบมาให้วุ้นเส้น
ครับ
ก็มอง แล้วแกงจืดวุ้นเส้นที่ทำออกมา
ครับ
นี่คือแกงจืดเส้นแกงร้อน
อืม ครับ
คือเป็นคำว่าเส้นแกงร้อนเป็นที่รู้กันเลยว่ามันคือวุ้นเส้น
มันคือ แต่แล้วเขาน่าจะมา เอ่อ ละความนิยมกันไปก็ใน ในยุคต่อๆมาหลังจาก หลังจากรัชกาลที่หนึ่งไปสักระยะหนึ่งผมว่า น่าจะถึง น่าจะถึงรัชกาลที่ห้าที่หกเลยอะที่ยัง
คือ
ที่ยังนิยมอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นคุณย่าคุณปู่ของอาจารย์เนี่ย ก็น่าจะอยู่ช่วงรัชกาลที่หกใช่ไหม
ที่หกค่ะ
ฮะ
ก็ยัง ก็ยังมีการทำแบบนี้อยู่
อืม
นะคะ เอ่อ แกงร้อนเนี่ยเป็น บอกว่าเป็นเมนูโปรดของรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
นะคะ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าในเนื่องเพราะเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ยมีเป็นผู้ที่มีเชื้อสายจีน
ครับ
ก็เลยสันนิษฐานว่าแกงเนี้ยเราน่าที่จะได้รับอิทธิพลมาจากแกงของจีน เพราะดูจากเครื่องปรุง
ถ้าดู ใช่ ดูจากเครื่องปรุงแล้วเนี่ยก็น่าจะใช่ แต่ทีนี้พอเข้ามาที่ไทยปุ๊บแล้วมีการใส่กระเพาะกะทิเนี่ย ผมว่าไม่ในจีนไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในจีนน่ะสมัยก่อนจะไม่ค่อยกินเรื่องของกะทิ
ไม่ค่อย เนี่ยพอมาเข้ากะทิเข้าเครื่องต่างๆของไทยเข้าไปเนี่ย มันก็เลยอย่างที่บอกครับผสานผสมจนกลมกลืน
อือหือ
ครับ วันนี้ที่ชวนคุณผู้ฟังมาลองทำแกงร้อนขายกันเนี่ย เพราะว่ามันก็น่าสนใจนะตั้งแต่ชื่อเลยอะ ถ้าเกิดยิ่งมีปูมประวัติเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวลีนี้ข้าวแดงแกงร้อนเนี่ยผมว่า
อืม
มันยิ่ง หรือถ้ายิ่งจับขายคู่กันนะ เป็นข้าวกล้องกินกับแกงร้อนนะผมว่าน่า
อืม
มันน่าจะยิ่งสร้างมูลค่าเพิ่ม
ร้านข้าวแดงแกงร้อน เมนู เมนูพิเศษข้าวแดงแกงร้อน
เมน ข้าวแดงแกงร้อน ใช่ครับ เออ แกงร้อนทำยังไงครับอาจารย์
อ่า แกงร้อนนะคะ ในเมื่อพูดถึงคำว่าเป็นแกง
ครับ
เราก็จะต้องมีการตำเครื่องแกงเครื่องแกงประกอบไปด้วย
ครับ
กระเทียมพริกไทย รากผักชี หอมแดง แล้วก็กะปิ
โอ้ ครับ มีสัดส่วนไหมครับ?
นะ กระเทียมพริกไทย รากผักชีเนี่ยก็เหมือนสามเกลอเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติเราตำออกมาแล้วเนี่ยจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูน
ครับ
แล้วก็หอมแดงเนี่ยประมาณ หกเจ็ด หัว
ครับ
กะปิประมาณหนึ่งช้อนชา
อืมครับ
ตำให้ละเอียดเข้าไปด้วยกันเอาไปละลายในน้ำแกง
ครับ อืม ครับ
นะคะ ทีนี้น้ำแกงมาจากไหนน้ำแกงเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามีกะทิ
ครับ ครับ
นะคะ เราจะใช้กะทิ เอ่อ หนึ่งส่วนต่อน้ำที่กะแช่ของแห้งอีกสองส่วน
ของแห้งคืออะไรครับ?
อ่า ของแห้งที่เราจะมาใช้ในเมนูนี้ ถ้าเราดูปั๊บเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเลยว่าเหมือนกับแกงของจีน
ครับ
ดอกไม้จีน
เออ ช ชื่อ ก็บอกแล้วนะ กะโธ่
<laughs> เห็ดหอม เห็ดหูหนู
อา ครับ
เห็ดหอม
ครับ
ฟองเต้าหู้
ครับ
แล้วก็มีกุ้งแห้ง
ซึ่งพวกเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นของแห้งประเภทที่ก่อนทำเนี่ยต้องไปแช่น้ำให้มันนิ่ม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนทำเนี่ย ในเมื่อเมื่อกี้บอกแล้วว่าเราจะเอาน้ำแช่ของของแห้งเนี่ย มาเป็นส่วนประกอบของการทำน้ำซุปด้วย
ครับ
ทำแกงด้วย เพราะฉะนั้น
ครับ
เราต้องทำความสะอาดล้างให้สะอาดเสียก่อน
ก่อนจะไปแช่
ก่อนที่จะเอามาแช่
ครับ
นะคะ พอแช่ให้มันนุ่มเรียบร้อย ก็เอามาหั่นตัดแต่งให้พอดีคำ
อันนี้จะใช้สำหรับในการใส่แกง แต่ว่าตัวน้ำที่ใช้แช่นั่นน่ะ คือตัวน้ำแกง
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะมันจะมีความหอมของของเหล่านี้นะคะ
ครับ
ดอกไม้จีน อย่าลืมเอามาผูกปมไว้สักนิด มิฉะนั้นมันก็จะบานแล้วก็กระจายลงไปในหม้อทั้งหมด
มันไม่ ไม่รวมตัวกันเป็นดอก
ค่ะ
อา ครับ
ทีนี้อ่ะเราลงมือนะคะ เราก็เริ่มต้นที่เอาน้ำ น้ำที่เราแช่
ครับ
สองส่วน เติมกะทิลงไปอีกหนึ่งส่วน
ครับ
แล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่เนี่ยลงไปละลาย
ครับ
ตั้งน้ำให้เดือด
ครับ
ใส่ของแห้งทั้งหลายลงไป ประกอบไปด้วย เห็ดหอม เห็ดหูหนู อ่า ฟองเต้าหู้จะใช้สุดท้ายเลย
ครับ
นะคะ
ใส่อย่างอื่นทุกอย่างยกเว้นฟองเต้าหู้
อ่า ดอกไม้จีนแล้วก็กุ้งแห้ง
ครับ ครับ
อ่ะ ลงไปต้ม พอต้มพอเดือดปั๊บเนี่ย ก็ปรุงรส
ครับ
ด้วยน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บ
ซึ่งรสชาติที่ต้องการคือ
เค็มอย่างเดียวค่ะ แล้วหวานปลายๆนะคะ
อ๋อ ครับ
จากนั้นก็ใส่ตามด้วยวุ้นเส้น
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยคือฟองเต้าหู้
แสดงว่าฟองเต้าหู้เนี่ยมันจะสุกนุ่มเร็วกว่าเพื่อน
ค่ะ
ขนาดเร็วกว่าตัวไอ้
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเนี่ยก็แสดงว่าเร็วจริงมาก
ค่ะ
ฮะแค่นี้ปิดฝาเสร็จเลยเหรอครับ
แค่นี้ก็เสร็จเลย
ครับ
นะคะเอ่อ
ครับ
เวลาเสิร์ฟก็อาจจะแต่งหน้าด้วยการโรยพริกไทยใช้ผักชีนะคะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้
ต้องบอกลูกค้าในการทำขายต้องบอกลูกค้าว่าอย่าผลีผลามกินเพราะว่า
อือ
ขึ้นมาเดือดๆเนี่ยมันร้อนจริงนะคือตัวตัวความเป็นแกงกะทิเองมันร้อนมากกว่าน้ำแกงปกติอยู่แล้ว
ร้อนจริง ค่ะ
แต่ที่ร้อนยิ่งกว่านั้นก็คือวุ้นเส้นวุ้นเส้นมันอมความร้อนมากนะครับ
วุ้นเส้น ค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มโปรตีนลงไปได้ อย่างเช่น หมูสับ
อืม
หรือกุ้ง
อันนี้คือคือสำหรับเป็นทางเลือกในการขายใช่ไหมครับ
กุ้งสด ค่ะ
ถ้าเป็นหมูสับจะใส่ตอนไหนดีครับอาจารย์
เอ่อ หมูสับเนี่ยก็คือก่อนใส่วุ้นเส้น
ครับ
แล้วก็เอา เอาวิธีการพอเราหมูสับมาเนี่ยนะคะเราอาตักน้ำน้ำแกงเนี่ยในในหม้อที่ร้อนๆเนี่ยเอาน้ำกะทิที่ผสมน้ำนะคะ
ครับ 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 ครับ
ลงมาละลายในหมูสับ
ละลายในชามข้างนอกก่อนเพื่อให้มันแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆทั่วๆกันนะครับ
ค่ะ ให้ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วค่อยเทลงไปต้ม
เทลงไปอาแบบนี้นอกจากหมูสับเนี่ยเป็น
เอ่อ ก็ตาม ตามชอบเลยใช้หมูสับ
ฮะ
ใช้กุ้ง
กุ้งนี่เป็นกุ้งตัวหรือกุ้งสับครับ
กุ้งตัว
กุ้งตัวนะเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดกุ้งสับเสียดาย
ค่ะ เพิ่มเป็นมูลค่าเลยนะเห็นไหมคะ
อาครับ
อ่า หมูสับ กุ้งสับเอ๊ยกุ้งตัวกุ้งสดไก่สับ
กุ้งสด กุ้งสดครับ ไก่สับได้อาครับเผื่อว่าจะมีข้อจำกัดทางศาสนาก็จะได้กินแบบนี้
อะฮะ ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเอาไปเพิ่มมูลค่านะครับผมว่ามันก็ยิ่งเพิ่มความเอร็ดอร่อยขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้ไปกลบไอ้ส่วนดั้งเดิมที่ตั้งใจเพราะส่วนดั้งเดิมเลยของตัวแกงร้อนเนี่ยก็คือน้ำกะทิกับตัวเอ่อวุ้นเส้นน้ำอาน้ำกะทิกับน้ำแช่ที่รวมกันได้กลิ่นเนี้ยแล้วก็
น้ำแช่ ที่มีความหอม หอมของไอ้พวกของแห้งอะค่ะ
ครับแล้วก็วุ้นเส้นนะครับส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยถือเป็นเพียงแค่ทางเลือกเพื่อเพิ่มมูลค่าแบบนี้เนี่ยทะลงทะเลอะไรก็ใส่ได้นะอาจารย์
แล้วก็วุ้นเส้น ได้ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะไปเพิ่มมูลค่าซะจนกระทั่งเยอะไปนิดหนึ่งทำให้อาจจะตั้งราคาขายสูงนะครับ
อือฮึ แต่ว่าทะเลเนี่ย นี่ เอ่อ ส ไม่ค่อยอยากจะให้ใส่เท่าไร
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ทะเลเนี่ยมันมีรสชาติมีความอร่อยของมันต่างหาก
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวมันจะไปแย่งกันเหรออาจารย์
แล้ว มันจะแย่งซีนกัน เพราะตรงนี้เราอยากจะให้เขาได้สัมผัสรสและกลิ่นของพวกเห็ดหูหนู
อา อ๋อ
เห็ดหอม ดอกไม้จีน ฟองเต้าหู้
เพราะฉะนั้นอย่างเยอะสุดแล้วก็แค่กุ้งสด
ค่ะ
ไม่งั้นก็เป็นตัวหมูสับหรือว่าไก่สับก็พอแล้วนะครับก็ทดลองทำกินกันมีข้อสังเกตว่าอันเนี้ยมันจำเป็นจะต้องค่อนข้างจะทำปุ๊บกินปั๊บเพราะมันเป็นวุ้นเส้น
หมูสับไก่สับ ค่ะอืม ใช่ค่ะ
ถ้าใส่วุ้นเส้นเข้าไปถ้าเกิดเอาเก็บไว้นานๆอย่างเช่นว่าเอากลับไปบ้านอย่างเงี้ยมันจะอืดนะมันแล้วแล้วถ้าเกิดว่าแยกวุ้นเส้นไปแล้วให้เขาไปต้มเองอีกทีมันก็ไม่สะดวก
มันจะอืด เอ่อ บางที่ บางบ้านเขาก็อาจจะไม่มีที่จะต้ม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นข้อสังเกตคือเมนูนี้ในการทำขายเนี่ยน่าจะขายหน้าร้านอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทำอย่างที่เราบอกเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าชัดเจนมากก็คือว่าขายคู่กันกับข้าวแดงก็คือข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี
ค่ะ
นะครับแล้วตั้งไปเลยเมนูข้าวแดงแกงร้อนผมว่าสะดุดตานะฮะแล้วมันก็ทำให้ได้รับทราบตัวข้อมูลทางโภชนาการด้วยว่าการกินข้าวแดงเนี่ยก็คือข้าวไม่ขัดสีมันดีอย่างไรมันมีวิตามิน
แกงร้อน <chuckles>
บี มันมีอะไรต่างๆนะ
เยอะค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวแกงร้อนก็ให้ปูมประวัติเข้าไปด้วยว่าเนี่ยเป็นอาหารทรงโปรดเลยของรัชกาลที่หนึ่งนู่นเลยเพราะฉะนั้นการย้อนกลับมากินอีกทีหนึ่งเนี่ยมันแสดงว่าเราสืบสานตัววัฒนธรรมอาหารของเราตัวศิลปะการปรุงอาหารของเราซึ่งก็คือการทำน้ำแกงให้หอมด้วยบรรดาพวก
ค่ะ ของ
เครื่องดอกไม้จีนทั้งหลายแบบนี้นะครับแล้วก็กะปิกับอะไรนะหอมกระเทียมพริกไทย
ของแห้งค่ะ หอมหอมแดง แล้วก็สามเกลอ
หอมแดงครับ ใช่ครับเนี่ยผสมแบบไทยเข้าไปจริงจังมากนะสำเกลอ <laughs> แยกไม่ออกแน่ๆเอาลองทำดูครับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
จะสุวรรณและโกมุทคงเทพวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ